ค่ะสำหรับวิธีการเลิกห้างหุ้นส่วนนะคะ มันจะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธี วิธีที่1นะคะ เราจะจ่ายคืนทุนครั้งเดียว และวิธีที่2 เราจะจ่ายคืนทุนเป็นงวดๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนวิธีแรกกันก่อน ก็คือจ่ายคืนทุนครั้งเดียว ขั้นตอนในการปฏิบัติของห้างหุ้นส่วน เวลาที่มีการเลิกห้างจะต้องทำยังไงบ้าง ขั้นตอนหลักๆมี 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ นำสินทรัพย์ที่มีอยู่นะคะไปขาย ซึ่งการขายครั้งนี้อาจจะได้กำไรหรืออาจจะเกิดผลขาดทุน ซึ่งจะต้องเอามาแบ่งกันนะคะ หุ้นส่วนจะต้องแบ่งกันตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุน ขั้นตอนที่ 2 ก็คือชำระหนี้ค่ะ เวลาชำระหนี้เราจะเลือกที่จะชำระหนี้ภายนอกก่อนนะคะ แล้วค่อยไปชำระหนี้ภายในทีหลัง และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็ทำการจ่ายคืนทุนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วน หลักการมีอยู่ 3 ข้อนี้นะคะ อธิบายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การเลิกห้างหุ้นส่วนเราจะต้องมีการจัดทำการชำระบัญชี การชำระบัญชีของเรา พูดง่ายๆ เราจะต้องทำบัญชีของเราที่มีอยู่ให้เป็นศูนย์ให้ได้ มีสินทรัพย์อยู่ต้องไปขาย มีหนี้สินอยู่ต้องชำระนะคะ หรือมีลูกหนี้อยู่เราก็ต้องเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ให้ได้ หลักๆของการชำระบัญชีมี 3 ขั้นนะคะ อย่างที่ 1นำสินทรัพย์ไปขาย อย่างที่ 2ชำระหนี้โดยเลือกที่จะชำระหนี้บุคคลภายนอกก่อน และลำดับที่ 3 ก็ทำการจ่ายคืนทุน เรามาดูตัวอย่างกรณีที่ 1 กันนะคะ ที่เราบอกว่าจ่ายคืนทุนครั้งเดียว ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่าหุ้นส่วนทุกคนมีทุนเพียงพอที่จะรับภาระผลขาดทุนจากการชำระบัญชีกขคเป็นหุ้นส่วนการแบ่งกำไรขาดทุน1ต่อ2ต่อ3ยอดในบัญชีในงบทดลองก่อนการชำระบัญชีก็มีปรากฏดังต่อไปนี้ มียอดเงินสดนะคะ มีสินทรัพย์อื่นๆ มีหนี้สิน หนี้สินในที่นี้ก็คือเจ้าหนี้นั่นเองนะคะ มีเงินกู้กอไก่ มีเงินกู้ มีทุนกอไก่ ทุนขอ แล้วก็ทุนขอนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือในการชำระบัญชีเนี่ย สินทรัพย์อื่นๆ จำหน่ายได้ 50,000 หลังจากชำระหนี้สินแล้วห้างก็จ่ายคืนทุนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะ เริ่มต้นของการจัดทำงบชำระบัญชีเราจะมีการเขียนหัวงบว่าห้างหุ้นส่วนอะไร งบชำระบัญชีเมื่อไหร่ แล้วก็แสดงวันที่เอานะคะ ว่าวันที่ที่เราชำระบัญชีนั้นวันที่เท่าไหร่ เราก็จะลอกงบทดลองลงมานะคะ มีสินทรัพย์นะคะ มีสินทรัพย์เนาะ มีสินทรัพย์กัน มีหนี้สิน แล้วก็มีส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะ ยอดคงเหลือก่อนการชำระบัญชีนะคะ เราไปดูกันนิดนึง เงินสดมี 20,000 เราเอามาใส่นะคะ สินทรัพย์อื่นมี 65,000 เจ้าหนี้เรามี 13,000 เงินกู้ก5,000นะคะ ทุนก20,000 ทุนข20,000 และทุนคอควายอีกเท่าไหร่คะ 27,000 อันนี้ก็คือยอดก่อนชำระบัญชีนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำสินทรัพย์ที่มีอยู่ไปจำหน่ายนะคะ ซึ่งสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ทั้งหมด 65,000 แต่เราขายได้เท่าไหร่คะ 50,000 สินทรัพย์ 65,000 ขายได้ 50,000 แสดงว่าเกิดผลขาดทุนอยู่ที่เท่าไหร่คะ 15,000 เราจะนำ 15,000 นี้มาแบ่งกันตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุน ในอัตรา1ต่อ6 1ต่อ2ต่อ3 1ต่อ2ต่อ3นะคะ เพราะโจทย์กำหนดไว้ว่า1ต่อ2ต่อ3นะคะ นั่นหมายความว่ากได้ไปกี่ส่วนคะ1ส่วนจากทั้งหมด6ส่วน ขได้ไป2ส่วนจากทั้งหมด6ส่วน และคได้ไป3ส่วนจากทั้งหมด6ส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นผลขาดทุนตรงนี้มันจะทำให้ทุนของแต่ละคนลดลงค่ะ ลดลงเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าเป็นของกก็จับ 15,000 นะคะ 15,000 คูณอะไรคะ คูณ1ส่วน6 เพราะฉะนั้นกรับผิดชอบไปอยู่ที่ 2,500 นะคะ ต่อไปของขอก็จับ 15,000 ตั้งคูณ2หาร6 ขอก็รับผิดชอบไป 5,000 คอก็จับ 15,000 ตั้งคูณ3หาร6 คอก็รับผิดชอบไปอยู่ที่อะไรคะ 7,500 นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้ก็คือการแบ่งกำไรเอาสินทรัพย์ไปจำหน่ายแล้วเกิดผลขาดทุนขึ้น ทีนี้ในการจัดทำงบชำระบัญชีเรามาดูกัน จำหน่ายสินทรัพย์แบ่งขาดทุน เวลาเอาสินทรัพย์ไปจำหน่ายได้เงินไหมคะ ได้ เพราะฉะนั้นช่องเงินสดของเราได้เงินเท่าไหร่ ได้เงิน 50,000 เราก็จะใส่ยอดที่ 50,000 บาท นะคะ ได้เงินมา 50,000 เนาะ เราก็ใส่ยอดที่ 50,000 บาท สินทรัพย์เพิ่มเพราะเอา สินทรัพย์ลดลงแต่ได้เงินสดเพิ่ม เพราะฉะนั้นเงินสดเพิ่ม 50,000 เราใส่เลขตรงนี้นะคะ 50,000 สินทรัพย์ที่มีอยู่เอาไปขายหมดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ที่มีอยู่เอาไปขาย การขายของเราสินทรัพย์ลดลง เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ใส่วงเล็บ สินทรัพย์ลดลง 20,000 เอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษ สินทรัพย์เอาไปขายหมดเลย เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ลดลงอยู่ที่เท่าไหร่คะ 65,000 เกิดผลขาดทุน 15,000 เราก็ไปแบ่งกัน เพราะฉะนั้นกรับผิดชอบไป 2,500 ทุนกลดค่ะ เพราะขาดทุนทำให้ทุนลด 2,500 ทุนขอลดเท่าไหร่คะ ทุนขอลดอีก 5,000 ใส่วงเล็บนะคะ ถ้าทุนลดหรือสินทรัพย์ลดอะไรลดก็ใส่วงเล็บ ต่อไปทุนคอควายลดอยู่ที่ 7,500 พอหลังจากที่เราจำหน่ายสินทรัพย์แบ่งขาดทุนแล้วนะคะ เรามาดูยอดคงเหลือกัน เงินสดเราเดิมมี 20,000 ถูกต้องไหมคะ เพิ่มมา 50,000 แสดงว่าเงินสดเรามีอยู่ที่ 70,000 สินทรัพย์เดิมมี 65,000 เอาไปขายหมดเลย 65,000 เพราะฉะนั้นหมดเรียบร้อยแล้วขีดเส้นคู่ได้เลย หนี้สินหรือเจ้าหนี้เรายังคงมีอยู่ยอดที่ 13,000 เงินกู้กอไก่ก็ยังคงมีอยู่ยอดที่ 5,000 อ่ะเรามาดูกันกอไก่มีทุนเดิมอยู่ 20,000 ลบออก 2,500 แสดงว่าทุนตรงนี้เหลืออยู่ที่ 17,000 กับ 500 นะคะ ลองกดเครื่องคิดเลขด้วย ขอไข่ค่ะ เดิมมีทุน 20,000 ลบออกอีกเท่าไหร่คะ 5,000 ทุนขอจะเหลืออยู่ที่ 15,000 ทุนคอควายค่ะ เดิมมี 27,000 นะคะ ลบออกอีก 7,500 ทุนคอควายก็เหลืออยู่ที่ 19,500 นะคะ อันนี้ก็คือยอดคงเหลือหลังจากที่เราจำหน่ายสินทรัพย์แล้วแบ่งขาดทุนกัน นี่คือขั้นตอนแรก พอขั้นตอนที่2นะคะ เราจะชำระหนี้ เราเลือกที่จะชำระหนี้ให้แก่บุคคลภายนอกก่อนอันดับแรก เพราะฉะนั้นเราไปดูหนี้สินของเรา หนี้สินของเรามี 13,000 เราก็เอาเงินของห้างนะคะ ไปจ่าย 13,000 ดังนั้นเงินสดของห้างลดลงไป ไปใส่ในช่องเงินสด เงินสดลด 13,000 หนี้สินก็ลดเท่าไหร่คะ 13,000 นั่นเอง เงินสดลด 13,000 หนี้สินก็ลด 13,000 นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ชำระหนี้สินแล้วเงินสดเรามีเท่าไหร่อ่ะจับ 70,000 ลบออก 13,000 ค่ะ หนี้สินเราเหลืออยู่ที่ 57,000 เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ เงินสดเราเหลืออยู่ 57,000 ส่วนหนี้สินค่ะ เดิมมี 13,000 ลบไปหมดแล้ว เพราะชำระหนี้ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นหนี้สินตรงนี้เราก็หมดขีดเส้นใต้คู่ไปเลยนะคะ เงินกู้กอไก่ยังคงเหลือเท่าเดิม 5,000 ทุนคอไก่ยังคงเหลือที่ 17,500 ทุนขอไข่ไม่มีผลกระทบเหลือ 15,000 เหมือนเดิม ทุนคอควายเหลืออยู่ที่ 19,500 ค่ะ อันนี้ก็คือยอดคงเหลือก่อนที่หลังจากที่ชำระหนี้สิน อย่าลืมนะคะหนี้สินเราจะชำระหนี้บุคคลภายนอกก่อน แต่เนื่องจากว่ากิจการมีหนี้สินภายในก็คือเงินกู้ก็คือไปกู้เงินกู้กอมา เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จ่ายชำระหนี้เงินกู้กอ ซึ่งเงินกู้กอมีอยู่ที่ยอดเท่าไหร่คะ 5,000 เอาเงินไปจ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ลดคือเงินสด ช่องเงินสดลดลงไป 5,000 ช่องเงินกู้ก็ลดลงไปอีก 5,000 ทำให้ยอดของเงินสดตอนนี้ถามว่าเหลือเท่าไหร่ ก็จับ 57,000 นะคะ ไปลบออก 5,000 57,000 ลบออก 5,000 เงินสดเราจะเหลืออยู่ที่ 52,000 หนี้สินเงินกู้กอเราหมดแล้ว ทุนของใครคะ ทุนของกอไก่ยังคงเท่าเดิม 17,500 ทุนขอไข่เหลือ 15,000 เหมือนเดิม และทุนคอควายเหลืออยู่ที่ 17,500 นะคะ อันนี้ก็คือยอดคงเหลือหลังจากที่เราชำระเงินกู้แล้ว สุดท้ายเราจะทำการจ่ายคืนทุน ตอนนี้เงินในมือเรามีอยู่ 52,000 เราไปดูทุนของแต่ละคนกันนะคะว่าเหลือเท่าไหร่ ให้หนูลองจับทุนกอไก่ 17,500 ไปบวกทุนขอไข่ 15,000 แล้วก็ไปบวกทุนคอควายที่ 19,500 พอบวกกันเสร็จ 3 คนแล้วยอดทุนของ 3 คนรวมอยู่ที่ 52,000 ซึ่งมันเท่ากับเงินสดในมือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเงินสดในมือไปจ่าย เงินสดของห้าง 52,000 ไปจ่าย จ่ายให้ใคร จ่ายให้กอ เพราะฉะนั้นทุนกอลดลงไปเลยนะคะ ทุนกอก็ลดลงไปที่ 15,000 แล้วทุนคอควายก็ลดไปที่ 19,000 กับ 500 นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยยอดเงินสดไม่เหลือ ทุนของแต่ละคนก็หมดแล้ว บัญชีทุกอย่างของเราเป็นศูนย์หมด นั่นหมายความว่าเราจะทำงบแสดงการชำระบัญชีที่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือกรณีที่1นะคะ กรณีที่1ของเราก็คือหุ้นส่วนทุกคนมีทุนเพียงพอที่จะรับภาระผลขาดทุนจากการชำระบัญชีนั่นเองค่ะ